สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Solo Fighting X วันนี้ผมจะเล่น Roblox Map ที่มีชื่อว่า Map Fish นั่นเอง เย้ มันเล่นไงวะ แมปนี้ผมเล่นไปนิดนึงแล้วนะครับ เล่นน่าจะเล่น อ๋อ มีน้ำวนเฮ้ย ตัวอะไรนะ โอ้โห ให้เขาให้เราไปทำอะไรต่อ ไปรับ quest เหรอ ว่าไงให้ทำอะไรเหรอ เออ ให้ทำอะไร อ๋อ ให้ไปทำ quest ไปจับปลาสามตัว อ๋อ ได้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 
ตอนนี้เราก็ตกมาถึงตัวที่สามแล้วนะครับ เฮ้ยนั่นผมผมยังสงสัยอยู่เลยว่าตัวนั้นตัวคือตัวอะไร ไอตัวที่เขาถือโชว์โชว์อยู่นะ แล้วเราไปขายปลากันดีกว่าทุกคน
เฮ้ย รับรับรับ quest ก่อนดีกว่า
เวลโอ้โห รับ quest ทีเดียวได้เวลสามเลยเหรอ ก็เล่นง่ายอยู่นะเกมนี้ ได้ร้อยยี่สิบเก้าโอ้โห ถูกจัง ไปตกกันต่อ เราจะทำภารกิจตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วเราค่อยย้ายเกาะกัน ผมจะตกให้ได้สักประมาณห้าตัวแล้วค่อยเอาไปขาย ดีไหมดีไหม
เดี๋ยวเราจะซื้อเบ็ดคันนี้นะครับ เนี่ยเบ็ดคันนี้ แต่เงินเรายังไม่พอ รอบนี้ขายได้เถอะ โอ้โห เงินเราก็ยังไม่พออยู่ดี โอ้โห ตกต่อไป ดูซิว่ารอบนี้จะผ่าน quest แล้วจะซื้อเบ็ดใหม่ได้ไหม มาดูกัน ขายได้เท่าไหร่พ่อค้าร้อยแปดสองโอ้โห quest จะไม่ผ่านแต่ซื้อเบ็ดใหม่ได้แล้ว เปลี่ยนเบ็ดเลย ได้ละ อ่ะ ตกกัน ตกต่อ ไม่รอแล้วเด้อ อ่ะ เอาปลาไปขาย ขาย สองตัวก็ขาย <laughs> ไม่รู้สิว่าจะได้เท่าไหร่สองตัวเนี้ย แล้วตัวเดียว ชนิดเดียวกันด้วย โอ้โห อะไรอ่ะ ขายได้เท่าไหร่ quest ผ่านแล้ว โอ้ ขายได้ตัวละร้อยเลยเหรอ โอ้โห ผมขอทำอีก quest หนึ่งแล้วกัน แล้วผมค่อยย้ายเกาะ โอเค ผมย้ายเลยดีกว่าเกาะ ไปละ ตอนนี้ผมใกล้ถึงแล้วนะครับ ไป สังเกตตรงด้านด้านขวามือนะครับ มันมีแพ็คอะไรน่าสนใจใจด้วย แพ็คเริ่มต้น เดี๋ยวอย่ารอถึงเกาะก่อน เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ดูแพ็คมันก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ผมไม่มีโลสบัก เฮ้ย ลองมาตกปลาก่อนนี้ดูที่ปลาก่อนนี้จะดีหรือไม่ โอ้โหปลา เดี๋ยวเราข้ามข้ามไปตอนผมเวลเจ็ดเลยแล้วกัน เฮ้ยเวลหกดีกว่า ยาวไปครับ Let's go ขึ้นมาแล้ว ไป ขายปลาเราซื้อเรือแล้วย้ายเกาะกันดีกว่า ผม ปลาเกาะนี้มันเขาใครบอกว่าดีเนี่ย <laughs> มันไม่ดีเลยอ่ะ ผมได้แต่เกลือ โอ้โห มีสามร้อยซื้อเรือได้ยังอ่ะ ผมจะไปตกกลางทะเลสักที ซื้อได้แล้ว ผมไหนเรือที่กากที่สุด ผมผมได้เรือไม้มาแล้ว ผมจะไปหาวันพีซ ไปตกกลางทะเลดีกว่าทุกคน เรืออย่างช้าเลย ตก ตกตรงนี้ก็ได้ไหม เออผมตกตรงนี้ดีกว่า จะได้ปลาดีไหม ผมว่าตกกลางทะเลจนกว่าจะเวลเจ็ดดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปเกาะเกาะหิมะ เฮ้ย ปลาสีแดง ทำไมไม่มีสีชมพูออกมามั่งอะทุกคน ปลาตัวเดิมร้อยกิโล เอ้ย อะไรอะ ปลาอะไรอะทุกคน เฮ้ย ปลาอะไรกล่องสามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยม เหลี่ยมแบบนั้นอะเอ้ย หรือ หรือ ตรง อะ วัด ปลาอะไรอะ <laughs> ปลาโดนแช่แข็ง ตกกันต่อ เวลเจ็ดยังอะ จะเวลเจ็ดยังผมจะได้ไปเกาะหิมะแล้ว เฮ้ย ปลานี่ เฮ้ย อย่า อย่าหลุด อย่าหลุด ผมอยากได้ทูน่ามั่งอ่ะ ผมอยากเอาไปทำซาชิมิ ฮึบ เฮ้ย ปลา ปลา ปลาเท้า อืม เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ ปลา ซี เอช ไอ อะไรสักอย่างนี่แหละ ฮึบ เอ๊ะ ปลาแซลมอน เออ เอาไปทำซูชิกันดีกว่า ทุกคน เฮ้ย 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 ปลาตัวนี้ ปลาดี เดี๋ยว เมื่อก่อนมันตกยากกว่านี้ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเวลเจ็ดแล้ว ไปกันเลย ให้เราผมตกตัวนี้ได้ก่อนเดี๋ยวเราไปเกาะหิมะกัน ไป อ่า ตอนนี้เราใกล้ถึงเกาะหิมะกันแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมขายปลาเกาะหิมะก็ได้ น่าจะมีนะ ที่ขายปลาเกาะหิมะ มาดูซิว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่สำหรับการขายปลาทั้งหมดนี้ ไป ไปดู อ่า ตอนนี้ผมถึงที่ขายปลากันแล้วนะครับทุกคน ไป เราไปขายปลากันดีกว่า ขึ้นยากจัง ไป ขายปลา ขายปลาทั้งหมด ได้ อุ้ย ได้สองพันเลย นี่ซื้อเบ็ดใหม่เลยก็ได้นะ แต่ผมขอใช้เบ็ดนี้ไปก่อน ก่อนดีกว่า ผมรอเก็บเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันก่อน ผมจะไปซื้อเบ็ด เบ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันอยู่ในน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์ที่มีแสงอะ ว่าผม เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ปลาวาฬ ปลาวาฬเหรอ เฮ้ย ไป ผม ผมไปหาปลาวาฬดีกว่า ผมอยากรู้เขาจะมีคนตกได้ก่อนหรือผมจะไปถึงก่อน มาดูกัน ผมว่าน่าจะมีคนตกได้ก่อน ฉลามวาฬอย่าเพิ่งไปนะ รอ รอผมก่อน รอ รอก่อน แต่มันไกลมากเลย โอ้โห มันมายันทุ่นอ่ะ เกิน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมพึ่งพาอาศัยคนอื่นด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมเกาะเรือเข้าไปดีกว่า ตรงนี้โคตรแหลกอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว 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 โห เรือ อยู่ดีเรือผมก็บั๊กอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ อืม เออ ผมต้องนั่งตกอย่างนี้แหละ เดี๋ยว ตก ตกยาวไปครับ ดูสิว่าผมจะได้ฉลามขาวไหม ไป โอ้โห จะมาแทรกทำไมเนี่ย โอ้โห ขัดขวางความเจริญอ่ะ โอ้โห เรือ เรือพลิก เรือพลิก อุ้ย โอ้โห มีคนตกได้แล้วอ่ะ อดเลยผมอ่ะ เอ้ย ผมเพิ่งพาใส่คนหนึ่ง ไปด้วยเพื่อน ดีนะเนี่ยเขาขับมาส่งที่เนี่ย อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย